ค่ะขอความกรุณา แนะนำตัวเองค่ะ
เสียชื่อ Thammasat ร์หมด ครับ ได้ยินนะฮะ กลัวผู้แปลไม่ได้ยิน ชื่อสกุลสื่อทรงธรรมนะฮะ จากมูลนิธิองค์กรกลางเพื่อประชาธิปไตย ครับก็ <coughs> ได้ฟัง ท่าน นักวิชาการอภิปรายแล้วก็รู้สึก มีคำถามหลายคำถาม ที่ไม่ลงมาเพราะคิดว่าไม่อยากแย่งคนอื่นถามนะฮะแต่ขอถามอย่างนี้ครับว่า เอาก่อนที่จะถามเนี่ยขอเท้าความไปส่วนที่ได้พูดถึงนะฮะแล้วผมก็คิดว่ามันจะร้อยเรียงเป็นคำถามในภายหลังนะก็คือว่า วันนี้อาจารย์ผาสุกเนี่ย ได้พูดถึงความยุ่งยากของการที่จะตอบปัญหา ในการที่จะก่อให้เกิดความ ที่เรียกว่าสังคมที่จะกลับคืนมาอย่างที่เราอยากจะเห็นเนี่ย มันยากเพราะว่ามันมีปัญหาเชิงซ้อนเกิดขึ้นหลายอย่างนะฮะในระยะเวลาที่ ประมาณ30ปี3ทศวรรษที่เราสัมผัสมันนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เห็นพ้องนะฮะ คือ เรามีนักปกครองที่ ค่อนข้างจะ ไม่แก้ปัญหา นักปกครองที่ขึ้นมาแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยเข้ามา ส่วนใหญ่สร้างปัญหามากกว่าที่จะแก้ปัญหานะฮะโดยการอิงกับนโยบายต่างประเทศที่ล้มเหลวนะฮะ อันนี้ก็เป็น ผมคิดว่าคงจะมี การ บทความที่เขียนในลักษณะนี้อยู่พอสมควรที่จะทำให้เรารู้สึกได้ว่าเราไม่ค่อยจะเป็นตัวของตัวเองนะฮะ บางครั้งเราก็ภูมิใจว่าเรามีความเป็นไทยมีอะไรอยู่แต่เนื่องจากว่าวัฒนธรรมของเรานั้นอ่อน เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องพึ่งพาเขานะฮะ ส่วนที่อาจารย์เกษียณบังเอิญอาจารย์หัวเราะมากไปผมตามไม่ทันนะ ปกติผมไม่ใช่แฟนประจำของอาจารย์นะ เวลาอ่านก็อ่านยากอยู่แล้วมาฟังก็ฟังยากอีกนะ ก็ ทีนี้ของอาจารย์ดันแคนที่ทำให้ผมอยากจะถามนะฮะก็คือว่าท่านไปทำงานวิจัยอยู่ในภาคใต้3 จังหวัดเนี่ย คิดว่าคงจะเป็นงานที่ จะส่งผลได้นะฮะเพราะว่า คนที่จะเข้าไปศึกษาตรงนั้นเนี่ยคงจะต้องดูอะไรจากข้างนอกพอสมควรแล้วถึงจะเข้าไปได้นะฮะการเข้าไปตรงนั้นเนี่ยถ้ามองเห็นอะไร อย่างที่ผมได้ยินได้สัมผัสมาเนี่ยนะฮะ ไม่ทราบว่าจะเป็นทางออกหรือไม่ก็คือว่า ถ้าเราต้องการความสมานฉันท์ในภาคใต้เนี่ย เป็นไปได้หรือไม่ที่เราพูดถึงออโตโนมีนะฮะ ผมคิดว่าคน3จังหวัดนั้นเหมาะที่จะมีออโตโนมีนะฮะ เป็น เนื่องจากเขามีลักษณะที่ แปลกออกไปจากสังคมไทยทั่วไปนะฮะ คือโดยลักษณะการเป็นอยู่ของเขาเนี่ยเขามีความ เป็นอยู่อย่างง่ายๆแต่เราเอาอะไรก็ไม่รู้ไปยัดเยียดให้เขาตลอด คนที่ไม่ดีเราก็ส่งไปที่นั่นนะฮะ แล้วงบประมาณที่ลงไปตรงนั้นเนี่ยก็มีการพูดกันมากว่ามันเป็นงบประมาณที่จงใจให้มีนะฮะ อย่างนี้เนี่ยเราจะมีทางออกหรือไม่ว่า ใน ที่อาจารย์ดันแคนบอกว่าประมาณ5ปีน่าจะพอเห็นทางนะฮะ ผมคิดว่า ก็อยากจะเห็นพร้อมกันแต่เพียงแต่ว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่3จังหวัดภาคใต้นั้น ให้เขาปกครองกันเอง โดยไม่ต้องแบ่งเป็นรัฐเดี่ยวนะฮะ ไม่แบ่งออกไป ไม่แบ่งแยกดินแดนไม่อะไรอย่างนั้นนะฮะ แต่ให้เขาปกครองกันเองได้โดยมี governor นะฮะ governor ที่เป็นการเลือกตั้งขึ้นมาโดยคนของเขา เราอย่าไปยุ่งในส่วนที่เป็นวิถีชีวิตเขานะฮะเราดูแลเรื่อง ภาวะเศรษฐกิจมีอะไรช่วยเหลือเขาตรงนั้นก็ช่วยไปนะฮะแต่ปล่อยให้เขาปกครองกันเองผมว่าน่าจะเป็นทางที่ดีขอบคุณครับ
เชิญค่ะมีอีกหนึ่งมือนะคะเดี๋ยวขอรวบรวมคำถามก่อนนะคะ แนะนำตัวเองด้วยค่ะ
ครับ ผมเกรียงไกรนะฮะ ก็ได้ฟังที่อาจารย์ผาสุกพูดถึง กรณีที่ว่าทาง กองทัพจะเสนอให้ตั้ง กระทรวงกอรมนนะฮะ ก็เลยอยากจะแลกเปลี่ยนในประเด็นนี้นะฮะ เพราะว่าผมคิดว่ากอรมนเนี่ย ในสมัย สงครามเย็นหรือสมัยที่ยังมีพรรคคอมมิวนิสต์อะไรอยู่เนี่ย สมัยนู้นผมก็คิดว่าบทบาทก็ มีมากพอสมควรอยู่ แล้วก็ภายหลังพรรคคอมมิวนิสต์แตกเนี่ยผมก็คิดว่ากอรมนเนี่ย ควรจะยุบหรือหมดบทบาทไปแล้ว แต่ไปไปมามา เอ๊ะโลกเสรีหรือว่าประชาธิปไตยในไทยเราเนี่ย ไปมามาเนี่ยจะให้กอรมนเนี่ย ใหญ่ขึ้นมาอีกเพื่ออะไรครับ และอีกอย่าง การเดินตามหลังรัฐบาลอเมริกันมา10 กว่าปีเนี่ยโดยรูปแบบเนี่ย ผมว่า รัฐบาลไทยเรานี่มัน ไม่ไหวแล้วนะฮะ อย่าพยายามไปเลียนรูปแบบของรัฐบาลอเมริกันมาอีกเลย มันเป็นความย่ำแย่ แล้วก็ เสียความรู้สึกอะไรต่างๆเยอะแยะนะฮะ เพราะว่าเราตะวันออกเราไม่ต้องไปเลียนรูปแบบตะวันตกทุกรูปแบบนะฮะ แล้วมันไม่ก่อผลดีอะไรกับสังคมไทยเราเลยนะฮะ คราวนี้ผมก็เลยอยากจะพูดถึงรัฐบาลปัจจุบันสักหน่อยนะฮะ ว่า
ขอความกรุณากระชับนะคะ
ครับเอาไม่เกิน 2-3 นาทีว่ารัฐบาลปัจจุบันเนี่ย ถ้าโอเค ชุดเก่า ได้จัดตั้งรัฐบาล ผมก็อยากจะขอร้องว่านายกมาร์กเนี่ยอย่ากลับมาเป็นนายกอีกเลย เพราะ2 ปีกว่าเนี่ยทำให้ประเทศไทยติดหล่มอยู่ จน ลุกไม่ขึ้นแล้ว เพราะนั้นนายกมาร์กโปรดถอนตัวแม้รัฐบาล ประชาธิปัตย์จะได้เสียงข้างมากหรืออะไรก็แล้วแต่ครับผมขอร้องประเทศไทยติดหล่มมานานแล้ว2 ปีกว่า
ค่ะ ครบ2นาทีแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะมีคำถามอื่นเชิญเลยค่ะ
ครับผม หมอบรรพตต้นธีระวงศ์นะฮะ อดีตสสสัดส่วนพรรคประชาธิปัตย์ครับ คงไม่ได้ขึ้นมา ตอบคำถามท่านเมื่อกี้นี้หรอกนะครับ ความจริงก็เห็นด้วยกับท่านเหมือนกันนะฮะ
ค่ะขอความกรุณาให้คุณหมอบรรพตได้ถามคำถามนะคะ
ขอบคุณฮะเป็นการแชร์ไอเดียที่ดีครับ คือ ต่อเนื่องจาก speaker ทั้ง สี่ท่านรวมทั้งท่าน moderator ด้วยนะครับเรื่อง issue นี้คือ New Social Contract ที่จะก้าวข้าม political crisis social crisis ของบ้านเรานะฮะ คือ ผมเนี่ยมีความรู้สึกเช่นเดียวกันกับทาง speaker ทั้งสี่ท่านนะครับ รวมทั้งอาจารย์ที่สรุปด้วยปัญหาสำคัญอย่างยิ่งก็คือเรื่องของความไม่เป็นธรรม แล้วก็ อาจจะพูดตามภาษาคนแสดงว่า double standard นะครับ เพราะตนเองก็ประสบมากับตัวเองเหมือนกันนะฮะว่า ผมก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมจาก พรรคประชาธิปัตย์เหมือนกัน นะครับ <laughs> ในการจัดลำดับ Party List นะฮะครับ <laughs> แต่นั่นไม่เป็นไรครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญน้อยกว่า ในเรื่องของที่เรากำลังพูดกันเนี่ยนะฮะ New Social Contract เนี่ยนะครับที่จะก้าวข้าม crisis นี้ได้อย่างไรนะครับ อันนี้สำคัญกว่ามากๆเรื่องของเราเป็นเรื่องสำคัญที่น้อยมากนะครับ ผมในขณะที่เป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยนะฮะ ผมอยากตั้งเป็นคำถามจากประสบการณ์ของผมนะครับว่า ข้อสรุปของอาจารย์ทุกท่านนะฮะ และอาจารย์ ดร.ชัยวัฒน์ นะฮะ ได้มาบอกว่าทางออกก็คือเรื่องของ trust นะฮะ ซึ่งจำเป็นต้อง reconcile เรื่อง trust ขึ้นมานะครับ ผมมีคำถามในใจนะฮะแล้วก็อาจจะเห็นด้วยกับเรื่องของ อาจารย์ดันแคนนะในเรื่องของ value ในเรื่องตัวค่านิยม นะฮะคืออย่างนี้ครับประสบการณ์ของผมอย่างนี้นะครับ ผมพยายามเหลือเกินนะครับที่จะใช้แนวสันติวิธีนะไปใช้ใน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หมายถึงสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ว่าทำอย่างไรที่จะให้ มีกลุ่ม friendship นี้ขึ้นมาแล้วก็ทำสำเร็จครับ เรามี ทุกพรรคการเมืองเลยนะฮะ มาเป็น ประชุมกันนะฮะ 2-3 ครั้ง ตั้งเป็นกลุ่ม friendship อย่างที่ว่านี่แหละครับเราเรียกว่ากลุ่มไมตรีจิตนะครับ ปรากฏว่าเราประชุมได้แค่2 ครั้งครับ ได้รับคำสั่งจาก ผู้บริหารของพรรคการเมือง บอกว่า หยุดได้แล้วไม่ให้ทำ นะครับ เพราะว่า มันไม่มีทางหรอกที่พรรคการเมืองที่จะมามีไมตรีจิตมี friendship ต่อกัน หรือว่าที่จะมาใช้สันติวิธี เพราะมันเป็นวิธีของการเกลี่ยเสียกัน มันทำไม่ได้ นะฮะ มันเป็นปัญหาเรื่องค่านิยมใช่หรือไม่ตรงนี้นะครับ ผมก็มีความข้องใจว่า ความพยายามของผมกับกลุ่มเนี่ย16 ท่านนะฮะจากทุกพรรคการเมืองเนี่ยมันล้มเหลวโดยสิ้นเชิง อีกทั้งว่าเสียงตอบรับจากสื่อมวลชนนะครับ ก็น้อยมากเลยครับ อาจจะเป็นเพราะพวกเราอาจจะไม่มีความสามารถที่จะสานต่อตรงนี้นะครับ นะฮะ ก็ผมก็ดีใจครับที่ทางนักศึกษาปริญญาเอกท่านหนึ่ง นะก็คือคุณประกาวดีเนี่ย ไปเป็น secretariat ของกลุ่มนี้นะแต่ก็ทำไม่ค่อยสำเร็จแล้วครับบังเอิญยุบสภาเสียก่อน ก็เลยอยากจะตั้งเป็นคำถามนะฮะว่า ถ้าเราจะทำเรื่องนี้เนี่ยมันต้องเริ่มต้นจาก politician ใช่ไหม นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสองพรรคการเมืองใหญ่ ที่จะต้องมีค่านิยมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ถ้าเราจะแก้เรื่อง crisis เนี่ย ถ้าเราเชื่อมั่นว่าเป็นเรื่องของ trust เราต้องฟื้นคืนสภาพของความไว้วางใจให้กลับมาสู่ สังคมไทยโดยเฉพาะยิ่งกลุ่ม นักการเมืองนะฮะจากทุกพรรคการเมืองเนี่ย ตรงนี้เป็น คำตอบ ที่แท้จริงใช่ไหม และที่ผมทำไม่สำเร็จเนี่ยกลุ่มผมทำไม่สำเร็จเพราะอะไรเพราะเรายังไม่มีงานวิจัยที่เพียงพอตรงนี้ใช่ไหมนี้อาจจะต้องฝาก ICIRD ไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ